ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน map Find the Marker นี้ก็แล้ว เราก็สัญญาณไว้ว่าจะมาหา marker อันใหม่กัน marker อันใหม่ที่เพิ่มมา 23 อันนะ แต่เราเก็บไปแล้ว 3 อัน ตอนนี้ก็เหลือ 20 อัน และผมก็รู้วิธีการหาหมดแล้ว โอเค น่าจะต้องแบ่งเป็น2คลิปถึงจะหาเจอ โอเค เรามาตรงแรกเลย ตรงแรกก็ จะอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ มางี้ มันก็จะอยู่ตรง นี่ โอเค ได้ไหม อ้าว ไม่ได้อะไม่เอาไม่ได้ เนี่ยมันควรได้นะเงี้ย โอเค ได้แล้ว chocolate marker แล้วก็ จะอยู่ตรงนี้ในนี้อันนึง นี่ lollipop marker เดี๋ยว นี่ตรง โอเค ตรงนี้อันหนึ่ง triple spoon marker scoop marker ขึ้นได้ไหม ไม่ได้ แล้วก็จะอยู่ตรง ลูกอมอันนี้ ปึ๊บโอเค เนี่ย อีก marker หนึ่ง แต่ขอไปเอาตรงนี้ก่อน ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปเลย โอเค นี่คาราเมลจะคาเมล่าอย่างเดียวเลย ต่อไป อันนี้ อยู่นี้ โอเค เอาได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ ฮึบ โอเค ได้แล้ว Licorice marker โอเค แล้วก็จะอยู่ตรงไหนอันหนึ่ง ตรงนี้ ใช่ไหม นี่ โอเค ได้แล้ว โอ้ย เปิดเพลงเฉย ได้แล้ว Greedy marker จริงๆด้วย ต้องกดตามสี แดงน้ำเงินเหลืองเขียว โอ้ย โอ้ย กระโดด แดงก่อน แล้วก็น้ำเงิน น้ำเงินอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็ เหลืองโอเคแล้วก็สีเหลือง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮักกี้ ฮักกี้นายทำให้เครื่องเราแหลกอะคือต้องเลือกกดใหม่ใช่ป่ะเนี่ย โอเค โอเค นี่มีเสียงแล้ว เราได้แล้ว แต่เราก็ต้องไปโดดอีก Shift lock Shift lock พูด shift lock โอเค พูด shift lock อีกแล้ว โอเค ได้แล้ว gummy marker มาตรงนี้ก่อน มาตรงนี้ก่อน ตรงนี้จะเป็น O marker นอนอยู่ตรงไหนวะ เราหาไปยัง เราได้ไปยัง O marker เนี่ย โอเค ยังไม่ได้ มันมาใหม่ยังไม่ได้อะไร marker delete อยู่ตรงนี้ Marker delete down by same music นี่ marker delete ได้แล้ว ให้เรามากดตรงกล้องจุลทรรศน์อันนี้ กล้องส่อง ฮะ โอเคขึ้นละเราก็ต้องไปหา marker ให้ครบทั้ง5อันมั้งไอ อันนี้อันเดียวเนี่ยอันเล็กๆเนี่ยจัดเลย อ่ะเก็บมา ไอเสียงโทรเลสเนี่ย แล้วเราก็เอามาส่อง อ่ะฮะ โอเคแล้วก็ต้องหาอีก อยู่ตรงไหนอีกนะลืมที่แล้วเนี่ย เฮ้ยเสียดาย เราต้องไปส่องจุลทรรศน์ใหม่ไหมเนี่ยกล้อง ต้องส่องใหม่ไหมเนี่ย ต้องส่องใหม่ แล้วก็เอาไปส่อง อ่าฮะ เอ๊ะทำไมเปลี่ยน เป็นธง เอ๊ะไม่กิน อ๋ออยู่ตรงนี้อ๋อนี่ เห็นพอดี ไม่ใช่อะไรครับ อันนี้ขนมปัง เบส อยู่ตรงไหน หายเจอ อยู่ตรงออปปี้ป่ะ โอ้โหเห็นแล้ว อยู่ตรงออปปี้เลย โอเค <laughs> นี่คือสูตรโกง เราก็ได้ไม่ต้องออปบี้กลับให้มันตายแค่นั้น โอเค เรามาส่อง เป็นอะไร อะตอมโอเคมันคืออะตอม แล้วก็น่าจะข้างนอกตรงนี้มั้ง ใช่หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอนี่ก่อน เป็น time marker โอ้ของ rare ของ rare อันนี้ ไม่ทำไมเมื่อกี้มันแจ้ง อยู่โทเลตด้วยเหรอ นี่ไง <laughs> อยู่โทเลตจริงด้วย หามุมหัวก็เจอเหมือนกัน เหมือนชีตเลยเนี่ย ไม่ใช่ แล้วก็ตรงนี้น่าจะข้างนอกหรือเปล่า ที่ไปดูมาที่เราไม่เหมือนเขาเลยนี่ โอ้มันผลัดเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆอ่ะ โทเลตอยู่ไหนนึงอะ อันนี้น่าจะอยู่ในห้องนี้มั้งอันสุดท้าย เสียงโอ้ <coughs> มันจะอยู่ในห้องนี้ หรือเปล่า มีไหมเนี่ย โหล อ๋อนี่ไง เอ๊ะจริงๆตรงนี้มันมี marker อีกอันหนึ่งใช่ไหม แล้วมันหายไปไหนแล้ว โอเค เจอแล้ว นี่ไง นี่ไง แล้ว Atomic Marker หายากจังนัก อยู่ตรงนี้เลยตรงมันจะเป็นทีวี กดตรงให้โดนที่มันจะเป็นหน้าจอเสียๆหน่อยนี่ที่หน้าจอเสียซ่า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 หน้าจอซ่า ให้กดตรงนั้น น่าจะใช่ รอก่อน นี่ไง Static Marker อันไหนที่จำได้ก็จะหาก่อนอันไหนที่จำไม่ได้ก็ไว้คลิปหน้า ตรงนี้ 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 ตรงนี้น่าจะเป็น Black Hole Marker หรือเปล่า ใครยืนเพื่อนเหรอ เอ๊ มันจะดับตรงนี้แหละเราเดินไปเรื่อยๆ เดินถูกก็ดีไปเดินไม่ถูกก็ ไม่ดี ใช่ตอนนี้เดินไม่ถูก ได้แล้ว ก็ตรงนู้นหรือเปล่าภูเขาสูงๆตรงนู้น ทำพื้นที่ให้ปลากลัวเลยฮะ โอ้โห เฮ้ย แล้วจะไปยังไงถามจริง โอ้ถามจริงไปไงเนี่ย ใช่ตรงนี้เปล่าน่าจะใช่แหละ โอ้ยขอไปหาหนึ่งก่อนละนี่ปล่อยไว้ก่อน มันเริ่มเครื่องร้อนแล้วน่าจะต้องจบแล้วคลิปนี้ มันกด shift lock ไม่ได้มันก็เข้ายากหน่อยอะ เด็ก shift lock เนี่ย shift lock มันต้องใน เนี่ยมันต้องเข้าตรงเนี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ออกต้องเข้าตรงเนี้ย ซึ่งมันโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ใช่โอเค มันเข้าไม่ได้ทำไมมันกดไอ้นี่ไม่ได้เนี่ยปุ่มล็อกอะ มันกดปุ่มล็อกไม่ได้อะ ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้โอเคคลิปนี้ ไปก่อนละ เหลือประมาณอีก1 2 3 4 5 6 7 8 อันโอเคเหลือ8อันเราไปหามาเอาในคลิปหน้าดีกว่าคลิปนี้ไปก่อนละนานละโอเคเจอใหม่คลิปหน้าครับผม เจอใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยไปละกดแชร์ด้วยจิ๊ด See you.